ที่ TheiConGroup เราใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิตสินค้าก่อนส่งถึงมือผู้บริโภค ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร BOOM DNAX ทุกชิ้น ผลิตด้วยเทคโนโลยีการผลิตจากโรงงาน ภายใต้การควบคุมตามมาตรฐานของโรงงานยา ที่ได้รับมาตรฐานสากลในการผลิตยา หรือ GMP PICS ซึ่งเข้มงวดกว่า GMP ในการผลิตอาหารทั่วไป พิถีพิถันด้วยระบบการควบคุมและปรับปรุงคุณภาพน้ำ ใส่ใจในการควบคุมระบบอากาศ ในส่วนของการผลิตจะมีการควบคุมอุณหภูมิและความชื้น ห้องเก็บบรรจุภัณฑ์มีการป้องกันสัตว์และแมลง และมีการควบคุมระบบระบายอากาศ เป็นการป้องกันความชื้นและความร้อนเพื่อคงคุณภาพของบรรจุภัณฑ์ ภายในโรงงานผลิตสินค้า BOOM DNAX มีห้องแลบคุณภาพขั้นสูง ควบคุมโดยเภสัชกรผู้เชี่ยวชาญ ตั้งอยู่ภายในตัวโรงงาน ซึ่งแบ่งเป็นฝ่ายควบคุมคุณภาพทางเคมี และฝ่ายควบคุมคุณภาพทางจุลชีววิทยา ควบคุมความปลอดภัยขั้นสูง โดยการเข้าและออกห้องปฏิบัติการควบคุมคุณภาพ จะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนด โดยต้องเปลี่ยนรองเท้าและสวมชุดกาว เพื่อรักษาความสะอาดและป้องกันการปนเปื้อน ฝ่ายควบคุมคุณภาพทางเคมี แบ่งเป็นส่วนรับตัวอย่าง ห้องเตรียมสาร ห้องเครื่องมือ เพื่อรักษาสภาพของเครื่องมือและสารเคมีที่อยู่ในห้องปฏิบัติการ ฝ่ายควบคุมคุณภาพทางจุลชีววิทยา เรามีห้องปฏิบัติการที่มีเครื่องมือในการวิเคราะห์คุณภาพของสินค้า และยังได้รับการสอบเทียบเครื่องมือตามมาตรฐานในทุกๆปี จึงสามารถรองรับการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างความมั่นใจในคุณภาพการผลิตของสินค้า BOOM DNAX ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดเม็ดฟู่ BOOM DNAX สินค้าคุณภาพ เอกสิทธิ์เฉพาะ TheiConGroup เราใส่ใจและให้ความสำคัญในทุกขั้นตอนการผลิต เพื่อส่งตรงถึงมือผู้บริโภค